ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนเดี๋ยวผมจะพามาชมที่ดินที่อยู่ข้างหลังราคาไม่ถูกนะฮะราคาสูงเหมือนกันนะครับ สูงหรือแพงอยู่ที่ท่านมองแปลงข้างหลังผมเนี่ยอยู่กลางชุมชนนะครับอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีเนี่ยแปลงข้างหลังผมเนี่ยเห็นบ้านคนป่ะแปลงเนี่ยยี่สิบเอ็ดไร่กว่าเนี่ยนะเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะขับรถพาชมนะครับว่ามันเป็นยังไงยี่สิบเอ็ดไร่กว่าเนี่ยนะหน้ากว้างนี่นี่หน้ากว้างเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรลึกลงไปเนี่ยสองร้อยยี่สิบเมตรเกือบจัตุรัสเลยนะเป็นที่นาที่อยู่ใกล้กับอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีสองกิโลออกไปนี่ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถพาชมหมดเนี่ยเฉลี่ยไร่ละ สามแสนเก้า สามแสนเก้า หมดเนี่ยแปดล้านสองเอออยากรู้ว่าแปลงเนี้ยสวยหรือไม่สวยยังไงนะครับผมขับรถมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปชม อ่าตามมาเลยครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับนี่ข้างหน้านี่คืออนุสรณ์ดอนเจดีย์หรืออนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ สวยไหม ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยมาที่นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อีกหนึ่งแปลงจะขับรถพาไปอะนะจากนี่สองกิโลเกินก่อนนะเดินไปไม่ไหวแน่สองกิโลนะครับ สุพรรณบุรีหรืออำเภอดอนเจดีย์นี่ก็เป็นอำเภอใหญ่อีกหนึ่งอำเภอนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยมากับสักการะบูชาที่นี่นะครับใครไม่เคยก็ลองมาดูนะครับไม่ไกลหรอกนะครับจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโล อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยเนี่ยนะฮะอนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ยนะจุดตรงนี้นะผมจะพาไปดูที่ยี่สิบเอ็ดไร่เออเกินก่อน สามแสนเก้าหมื่น ต่อไร่เองแพงนะไม่ได้บอกว่าถูกนะครับผมผมเนี่ยบอยเศรษฐีนาคราชขายที่ดินราคาแพงหมดแหละนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนขายที่ดินราคาถูกไงช่วงหลังนะก็ปี้เยอะจัดนะครับเลยต้องหนีไปเป็นที่ดินราคาแพงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมยี่สิบเอ็ดไร่ในเกินก่อนนะไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น ยกแปลงยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ยแปดล้านสองเออแปดล้านสองผู้ขายออกค่าโอนให้ด้วยห่างจากนี่สองกิโล เกือบจตุรัสเลยป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันพูดมากเดี๋ยวไม่ได้ไปเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานเนี่ยเดี๋ยวผมพาขับรถไปผมขับเองนะครับ รถสกปรกหน่อยครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ล้างฝนตก อ่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับ สดๆนะฮะจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปขึ้นรถ อ่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับ อ่ะเดี๋ยวตั้งก่อนนะครับไม่อันตรายมากนะครับเพราะว่าระยะทางมันใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะฮะ จากอนุสรณ์ดอนเจดีย์นี้เราก็จะขับตรงไปเลยนะครับ ไปเส้นที่ตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ ในระหว่างที่ผมขับพาเนี่ย ขับรถไปเนี่ยก็จะคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับถึงถึงแปลงนี้ข้างหน้าท่านเนี่ย คือตลาดนะครับตลาดของดอนเจดีย์นะครับเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เผื่อหลายๆท่านมานี่ จะได้มาถูกนะครับแต่รบกวนนัดผมล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับไม่อยากให้เดินเองนะครับเดี๋ยวจะหลงขอบเขตเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่คือเป็นตลาดนะครับตลาดดอนเจดี นี่มีธนาคาร อยู่ข้างในอีกหลายธนาคารเลยนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันนะครับ เออเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์รถแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะนี่เห็นไหมฮะให้ดูก่อนนะครับ ผมเริ่มจากศูนย์ศูนย์นะครับเพิ่ง reset ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกัน มันจะเป็นอย่างนี้มันจะขับไปสี่เลนเนี่ยประมาณกิโลกว่าๆนิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเนี่ยเป็นสองเลนประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรได้ประมาณนะเจ็ดร้อยกว่าเมตรก็รวมแล้วสองกิโลต้นๆนิดๆนะครับ เห็นป้ายไหมครับเห็นป้ายบอกทางไหมถ้าเกิดซ้ายมือเนี่ยจะไปศรีประจันนะครับศรีประจันเนี่ยออกไปทางเส้นสามสี่ศูนย์ได้เส้นที่ไปกรุงเทพอ่ะบางบัวทองอ่ะเออถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปทางสุพรรณบุรีเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ เห็นไหมเห็นเห็นชุมชนไหมชุมชนเป็นชุมชนใหญ่อีกชุมชนหนึ่ง เนี่ย เมื่อกี้หลังอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับจะเป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี่เองที่ผมเริ่มต้นนะนะโรงพยาบาลสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอสำนักงานที่ดินหรือศูนย์ราชการทั้งหลายนะครับจะอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้น แปลงของเราเนี่ยเจ็บป่วยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะอยู่ใกล้โรงพยาบาล อ่ะอันนี้จะเข้าสู่สี่เลนแล้วนะครับ นี่ สี่เลนนะฮะตรงอย่างนี้ไปถึงสุพรรณเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเป็นสี่เลนหมดเลยนะครับแต่เราไปแค่กิโลกว่าเราก็จะเลี้ยวละเห็นไหมฮะธกสเนี่ยศูนย์ราชการแถวนี้ก็ยังมีอยู่หลายที่นะครับ ของเราจะเยื้องๆนะครับตรงข้ามทางเข้านะตรงข้ามกับ กรมทางหลวง เนี่ยเห็นไหมฮะธกสอะไรต่างๆผมมาตอนประมาณเที่ยงนะรถเลยไม่ค่อยมีนะครับปกติรถจะเยอะมากนะครับ นี่ปั๊มน้ำมันนะครับคอยหลังผมข้างหลังเนี่ยเป็นปั๊มปตทนะครับขนาดใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ตรงไปเข้ากรุงเทพได้นะจากนี้ก็ประมาณสักตีไว้ไม่ถึงร้อยกิโลหรอกครับประมาณร้อยหนึ่งแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ เนี่ยนะขับมาเรื่อยๆ เนี่ย ครับก็จะมีเนี่ยฮะสหกรณ์มีอะไรอยู่เห็นไหมขวามือนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยเดี๋ยวจะมีโรงเรียนนะฮะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ระดับมัธยมนะครับโรงเรียนบรรหารนะครับ เนี่ยนะฮะ ผมขับมาช้าๆนะไม่ได้เร็วมากนะครับ เห็นไหมโรงเรียนบรรหารแจ่มใส วิทยาหนึ่งเห็นป้ายแล้วใช่ไหมฮะนี่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่อีกโรงเรียนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยช่วงเย็นนี่โอ้โหรถจะเยอะมากวันนี้ผมมาวันหยุดนะมารีวิววันหยุดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับรถเลยจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุด นะครับราชการหยุดนะ อ่า เดี๋ยวก็จะเลี้ยวแล้วนะฮะตรงมากิโลกว่าๆตอนนี้เลขไมล์ของผมคือกิโลสามนะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้า ทางที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันจะมีป้ายบอกนะครับวัดสศรีเจริญนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ เกือบละนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ สุพรรณก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะนะถนนหนทางก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับท่านยิงอย่างเงี้ยไปเลยยันกรุงเทพอ่ะสี่เลนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวข้างหน้าแล้วนะครับ อ่าให้ดูดีๆนะฮะขวามือเห็นแท้งน้ำไหมนั่นคือของกรมทางหลวงเขานะครับนี่ผมเลี้ยวตรงซุ้มนี่เลยนะครับเลขไมล์ตรงนี้เดี๋ยวผมจอดรถแป๊บหนึ่ง จะพาไปดูข้างหลัง อ่าเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ เลขไมล์ตรงนี้บอกว่า หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผม พาไปดู จุดตรงข้างหน้าอ่าข้างหลังแป๊บหนึ่ง ท่านจะได้เห็นว่ามันไม่ไกลไงครับ อ่ะนี่ เห็นปะ เห็นเจดีย์ไกลๆได้ไหมที่ผมเริ่มต้นนะนะฮะอนุสรณ์ดอนเจดีย์ นั่นแหละเจดีย์ใหญ่ๆนั่นเลยอ่ะเนี่ย กิโลกว่าแต่มันดูเหมือนใกล้มากนะครับ นี่ก็จะมีบ้านเรือนมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหมไปเราเข้าไปต่อกัน อันนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นคลิปรีวิวสดๆเลยนะครับไม่ได้ย่นระยะทางอะไรเลยนะครับเหมือนพามาเที่ยวด้วยอ่ะ อ่ะไปเดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวละ ในระหว่างเลี้ยวเนี่ยมันจะมีวัดกับโรงเรียนนะท่านดูเลขไมล์ไว้นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับอ่ะไป ผมจับไว้แล้วก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเขาไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร ปัญหาของแปลงนี้คือข้างข้างหน้ามันเป็นถนนหินคุกแต่สาธารณะนะฮะในโฉนดระบุชัดนะครับสาธารณะเลย เนี่ยแล้วก็ตรงไปเป็นสองเลนอย่างนี้ นะฮะมีข้อดีข้อเสียไม่ใช่ว่าดีทุกอย่างไม่ใช่นะครับข้อเสียก็มีบ้างนะครับแต่ผมมองว่ามันใกล้ตัวอำเภอนะครับมันไม่ไกลมากแล้วมันอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับยี่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานกว่าเนี่ยขายอยู่แปดล้านสองนะครับมันก็เฉลี่ยไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น อ่านี่มีวัดด้วยให้โชว์เห็นเมรุเลยนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราก็ขับมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีโรงเรียนอ่าเราก็ตามทางถนนมานี่แหละเจ็ดร้อยเมตรจริงๆเนี่ย ขับรถจริงๆไม่ถึงห้านาทีก็ถึงละแต่ผมค่อนข้างจะขับช้าไงท่านจะได้เห็นบรรยากาศนะครับเราพามาชม เที่ยวบรรยากาศเราไม่ได้รีบเร่งขับรถอะไรอย่างนั้นมันมันมันจะได้เห็นทั้งหมดนะครับ เห็นแล้วใช่ไหม มีโรงเรียนนี่คือโรงเรียนขวามือนะครับ ซ้ายมือก็คือเป็นรั้ววัดแต่เป็นวัดที่ไม่น่ากลัววัดในชุมชน นี่โรงเรียน ชื่อโรงเรียนวัดสะศรีเจริญนะครับเนี่ยให้เห็นเลยแต่วันนี้โรงเรียนหยุดนะครับวันเฉลิมพูดง่ายๆเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าตรงเข้ามาเลย เป็นชุมชนขนาดใหญ่อะ ที่เราเนี่ยอยู่อยู่ติดกับชุมชนน่ะนะครับแต่อุปสรรคมันมีอยู่หน่อยหนึ่งคือทางเข้าอยู่นิดเดียวมันเป็นถนน หินคุกนะครับน้ำไฟก็ไม่ได้ไกลอะไรมาก อ่าเห็นไหม ตรงนี้มันจะดูไกลนิดนึงมันโค้ง เมื่อกี้ผมบอกว่า หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับมา ตรงนี้ สองจุดสี่ นะครับก็ประมาณหกร้อยเมตรละเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้าละเลี้ยวข้างหน้าก็ถึงละ โดยเฉลี่ยก็ประมาณสองกิโลครึ่งนะประมาณนั้นนะอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกนั่นแหละครับ สองกิโลครึ่งนี่ขับรถแป๊บเดียว ผมจะเลี้ยวขวาแล้วนะครับเลี้ยวขวาทางเข้า อย่าเพิ่งตกใจนะทางเข้าเนี่ยมันเหมือนจะแคบๆแต่มันคือสาธารณะคือข้างบ้านเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยนี่เห็นไหมท่านเห็นหลักนี่ไหม เนี่ยเห็นหลักเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะนั่นคือเขต เขตถนนนะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้าไปนี่คือสาธารณะนะแต่บังเอิญข้างๆเนี่ยที่บ้านสีฟ้าๆนี่เขาปลูกที่อ่าปลูกปลูกติด เขตถนนเนี่ยสาธารณะหมดเลยนะครับในโฉนดระบุชัดไม่ใช่เข้าซอยบ้านใครไม่ใช่นะฮะ เข้ามาประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เมตรก็ถึงที่เราละเห็นถุงยัง จริงๆเห็นไหมอันนี้คือที่เราแล้วนะ ที่ถนนตรงนี้จริงๆมันเป็นหินคุกนะครับแต่ทีนี้เจ้าของเนี่ยเขามาตัดหญ้าให้นะมันจะได้ดูโล่งๆบนถนนนะนะมันมีหญ้าขึ้นบ้างหญ้ามาเลยมากบถนน ถุงเนี่ยเอาง่ายๆนะครับจากถุงเนี่ยกว้างไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกไปเนี่ยเนี่ยผืนนี้แหละลึกไปเลยเนี่ยประมาณสักสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับรวมแล้วยี่สิบเอ็ดไร่กว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปจอดรถข้างหน้านี่แหละที่แปดล้านสองอ่ะท่านว่าคุ้มไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวไปไกลเลขไมล์มันจะขึ้นเยอะ เห็นไหมฮะ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเต็มให้ชมนะครับมีคลิปเต็มฉบับเต็มเลยนะครับอันนี้เป็นฉบับ ให้ดูพื้นที่นำพาเฉยๆเห็นบ้านสีฟ้าแล้วใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เนี่ยไฟฟ้าอยู่ตรงบ้านสีฟ้านี่เองอ่ารถผ่าน เน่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  ตรงนี้ ตรงถุงนี่เดี๋ยวรังวัดกันก่อนนะไม่รังวัดไม่ขายนะครับต้องรังวัดให้รู้ขอบเขตกันก่อน นี่คือสาธารณะนะครับถุงสีขาวนี่คือเกณฑ์เฉยๆเดี๋ยวรังวัดปักหลักปักเขตลึกลงไปเนี่ย สองร้อยยี่สิบเมตร ผมจับข้อมูลจากแอปพลิเคชันนะครับสองร้อยยี่สิบเมตร นู่นเอาไปติดป่าอ้อยดูเลยอ่ะเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเมตรพื้นที่เป็นทุ่งนาเก่าทั้งหมด ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นที่นาเก่าเพราะปัจจุบันเขายังไม่ได้ปลูกข้าวนะครับเขาปล่อยหญ้ามันเลยขึ้นนะปกติเขาทำนา รถไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่มีใครมาหรอกครับ เรามาคันเดียวล้วนๆลองน้ำแต่น้ำยังไม่มีปีนี้ฝนตกน้อยครับ เกริ่นไว้ก่อน อ่ะไปเดินไปเรื่อยๆกันนะครับเป็นคลิป ขับรถนะครับพาตั้งแต่สถานที่สำคัญมาถึงหน้าที่เลย น้ำไฟท่านรู้แล้วนะว่าเอาหน้าที่นะครับหน้าที่ก็คืออย่างที่บอกผมบอกว่ารถสีเอ้ยไม่ใช่รถบ้านสีฟ้าเนี่ย เห็นบ้านคนบ้านเรือนประชาชนแล้วนะก็ถือว่าเยอะอยู่ ยืนอยู่ในที่หันหน้าออกถนนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนข้างจะเหนือแต่มีตะวันตกบนบ้างนะครับ แปลงนี้ผมบอกไปแล้วห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประมาณสองกิโลแปดนะครับห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลแล้วกันชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งขับรถโดยเฉลี่ยหรือสองชั่วโมงก็ได้ ผืนนี้ผมเรียกว่าที่ดินราคาแพงนะครับผมไม่เรียกว่าที่ดินราคาถูกนะครับ เพราะว่า ผมเรียกว่าที่ดินราคาถูกแล้วมันมันเยอะเกินเกินบ้านเกินเมืองนะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่ผมเริ่มรีวิวอ่ะผมใช้คำว่าบอยเศรษฐีนะครับขายที่ดิน ราคาถูกบอยเศรษฐีนาคราชอ่ะนะโอ้โหแล้วช่วงหลังนะก๊อปปี้เยอะเหลือเกินอะไรก็ถูกอะไรก็ถูกผมเลยไม่ถูกเลยแล้วไปแพงคนเดียวกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นตัวตนนะครับขอจุดยืนที่ไม่ต้องก๊อปปี้ใครนะครับสร้างเส้นทางเดินใหม่ก็คือราคาแพงนะครับเอาง่ายๆนะครับ ไม่รู้สิสามแสนเก้าต่อไร่แพงไม่แพงอะได้อย่างเงี้ยอยู่ที่ท่านแล้วกันไปจนสุดนู่นเลยอะ อ่าเนี่ย คลิปนี้ไม่ได้เดินพาข้างในนะครับ พาขับรถอย่างเดียว อ่ะให้ดูให้ดูนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เอาใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวัน ผมขับพาท่านเนี่ยนะจาก อนุสรณ์ดอนเจดีย์มาแล้วเวลาท่านจะมาท่านก็นัดผมซะหน่อยนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติพื้นที่ ให้เกียรติเจ้าของสถานที่นะครับ เราคนไทยต้องมีมารยาทครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาขายนึกจะพาคนมาเดินเล่นต่างๆโดยไม่ที่เขาไม่รู้เรื่องเนี้ยมันมันก็ไม่ดีนะครับใจเขาใจเราอะฮะเหมือนบ้านเราอะนะครับอยู่ดีมีใครมาบุกรุกมีใครมาเดินถึงแม้ว่าเราขายเราก็ย่อมรู้สึกไม่ดีนะครับมันบอกเขาซะหน่อย เหตุผลที่ขายคือเจ้าของเนี่ยเป็นคุณป้า อายุแกเยอะแล้วนะครับแกดูแลไม่ไหวนะครับ แกดูแลไม่ไหวแกเลยขายนะครับเนี่ยแหละฮะคือเหตุผลนะครับ อ่ะนี่ ที่ไม่ได้ติดอะไรนะครับไม่ได้ติดแบงค์ไม่ได้ติดอะไรทั้งสิ้นนะครับนัดวันนี้โอนวันนี้เลยยังได้เลยแต่ต้องรังวัดก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่รังวัดท่านจะไม่รู้เลยว่าพื้นที่เป็นยังไงนะครับ แปลงนี้ฟรีค่าโอนนะเขาโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดแล้วก็ฟรีรางวัดนะครับ ค่ารังวัดผู้ขายออกให้ทั้งหมด ผมถึงบอกไงถูกแพงอยู่ที่ท่านมองแล้วกันเกือบจัตุรัสแต่แปลงนี้โฉนดผืนเดียวนะคุดแดงเลยนะครับ แปลงนี้เป็นที่ของ กระทรวงเกษตรดูแลด้วยนะ กระทรวงเกษตรดูแลก็คือมันจะมีร่องน้ำเนี่ยน้ำดีกับน้ำเสียร่องน้ำอยู่ข้างหลังให้นะครับลองไป search ดูแล้วกันนะครับมันก็คือโฉนดคุดแดงนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ากระทรวงเกษตรเขาเข้ามาดูแลพื้นที่ให้ด้วย ซอยของเราคือซอยตันนะครับคือถนนเนี่ยมันสาธารณะแต่มันจบแค่ที่เราอะนะครับแค่นั้นเองพูดง่ายๆนะครับจะได้ไม่งงนะครับอารัมภบทไปเดี๋ยว ชักแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำทั้งแปดปวดหัวเปล่าๆนะครับ ถึงบอกไงท่านลำบากอยู่ตรงโค้งบ้านสีฟ้าหน่อยเดียวนะครับมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นมุมมองเอ๊ะที่ของคนอื่นเขาหรือเปล่าเปล่าครับเขาสร้างติดที่แค่นั้นเอง เห็นตรงถุงขาวใช่ไหมครับ นั่นแหละคือหลักประมาณคร่าวๆ ไอ้หลักนั้นไม่เกี่ยวนะหลักนั้นของที่นู้นเขานะครับ อ่ะเนี่ยแล้วก็เลี้ยวเข้าไป ติดป่าอ้อย ยันต้นมะพร้าวไกลๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมมายืนตรงมุมก่อนเหมือนเวทีมวยเลยนะ นี่มายืนตรงมุมถุงนี้ก่อน นะนี่ถุงนะเห็นปะ ดูบ้านเรือนดิ ผมจอดรถเนี่ยเห็นไหมผมจอดเข้ามาในที่เราแล้วด้วย เนี่ยไอ้ร้อยหกสิบเมตรมาอยู่ตรงเนี้ยไอ้ลึกสองร้อยเมตรมันก็อยู่ข้างหลังนั่นแหละนี่คือขอบเขตกว้างๆนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านนะครับใกล้วัดใกล้โรงเรียนสองกิโลถึงสถานที่ราชการแปลงนี้ข้อเสียก็มีนะ ถนนรับได้ป่ะมันเป็นถนนดินนะ ไม่ใช่ดินหรอกหินคุกนะครับแต่เพียงแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูหินก่อน พูดอะไรแล้วต้องให้เห็นอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่า หินมันน้อยไปหน่อยนะครับแล้วหญ้ามันมากบนะครับรับได้ไหมหนึ่งเป็นถนนหินคุกอย่างนี้ไม่ได้ติดสี่เลนไม่ได้ติดลาดยางสองไฟฟ้าประปาอยู่ข้างหน้ารับได้ไหมสาม มันก็ไม่ได้ต่ำอะไรมากแล้วครับลงไปยืนเนี่ยนะก็ประมาณไม่ถึงเอวอ่ะ เนี่ยนะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะถมแปลงนี้ก็แล้วแต่นะฮะหรือไม่จะขุดบ่อนะครับขุดบ่อแล้วเอามาถมก็ได้จะซื้อปลูกบ้านอะไรก็ได้ครอบครัวใหญ่ซื้อแบ่งอยู่ทั้งครอบครัวเลยยังได้เลยนะครับสิบ ยี่สิบ คนมาได้หมด เดี๋ยวผมจะสไลด์ตัวลงไปดูข้างล่างให้ดูนะครับ ท่านจะรู้ว่ามันสูงไม่สูงมองด้วยตาบางทีมันหลอก เขายังไม่ได้ปลูกข้าวนะ อ่ะเนี่ยครับ มันเป็นต้นหญ้าอยู่ ดูนะ เหมือนจะหลอกตานะครับ ไม่ถึงเอวนะฮะเลยหัวเข่าผมมาหน่อยตีเอวเลยก็ได้เอาประมาณเมตรนึงเอาง่ายๆนะครับเอาแบบง่ายๆไม่ต้องไป อะไรมากมายนะฮะไม่ต้องไปวัดตะลงตลับเมตรอะไรให้มั่วไปหมดนะครับเนี่ยแหละฮะ คือพื้นที่หลักๆแปลงนี้นะครับน้ำไม่เคยท่วมนะครับห้าสี่ก็ไม่ท่วมนะครับ ห้าสี่ยังไม่เคยมีประวัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งว่าสูงจากระดับน้ำทะเลกี่เมตร สักครู่นะครับผมเปิดแอปพลิเคชันแป๊บเดียว เดี๋ยวนะฮะผมมี เครื่องมือช่วยหลายอย่าง สักครู่นะครับตอนนี้กำลังโหลดอยู่ เนี่ยนี่คือขอบเขตโดยทั่วไป สิบสามเมตรประมาณสิบ สิบห้าเมตรสิบห้าเมตรแปลงนี้นะฮะสูงกว่าระดับน้ำทะเลสิบห้าเมตรนะครับ มันคงไม่ท่วมหรอกมั้งสิบห้าเมตรชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ อำเภอดอนเจดีดอนก็เป็นแปลว่าที่สูงนะครับ คำว่าดอนนี่ไม่ได้แปลว่ารอดน้ำท่วมตลอดนะดอนเมืองยังไม่เหลือเลยไม่ใช่เหลือที่ดอนนะครับมันอยู่ที่สภาวะปกติกับไม่ปกตินะครับ อ่ะไปเรารู้ขอบเขตละผมพูดไปแล้วนะหันหน้าจากในที่เราออกถนนคือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแต่ออกจากทางเหนือมากกว่าแต่ไม่ได้เหนือเป๊ะนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นทางเลือกลดได้ไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาของผมผมผมจะขึ้นยังไงอะ แป๊บนึงนะครับ กระโดดกระโดดกระโดด อ่ะเป็นทางเลือกนะครับ แปลงนี้ใครชอบนะกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อย ใครชอบอ่ะกดคอมเมนต์เลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นแนวทางในการ เเดินหน้าต่อนะครับ ช่วงนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนร่วมอาชีพขายกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็พัฒนาของผมต่อเนื่องนะครับขอบคุณนักก๊อปปี้ทั้งหลายท่านทั้งหลายแหล่นะครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมอาชีพเยอะแยะนะครับเป็นทางเลือกกับผู้บริโภคผมใช้คำนี้นะเป็นประโยชน์กับทางเลือกผู้บริโภคนะครับ ดีดิมันจะได้เกิดการแข่งขันนะครับผมชอบ เหมือนวิ่งแข่งอ่ะ ผมไม่เคยคิดว่าใครเป็นคู่แข่งนะคือจะมีแต่เพื่อนร่วมอาชีพแต่หลายๆคนก็โอ้โหเล่นผมซะ <laughs> เอาชื่อผมไปเกือบเหมือนเลยอ่ะ มีนะ ไม่อยากเอ่ยชื่อมีคำว่าเศรษฐีนำหน้ามีคำว่าคล้ายๆผมเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ก็ตามนั้นนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับเพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบของผู้บริโภค เหมือนคนเราอ่ะ วิ่งแข่งอ่ะวิ่งคนเดียวจะรู้ไหมว่าเราเร็วเราช้ามันต้องมีคู่เปรียบนะครับไก่ชนเนี่ยตีตัวเดียวจะรู้ไหมว่าเก่งไม่เก่งมันต้องมีคู่เปรียบเหมือนมวย ต่อยคนเดียวจะรู้ไหมเรานะครับว่าเราเก่งไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้น ดีครับมันเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคดี อ่ะฝากไว้ด้วยแปลงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานเนี่ยนะขายยกแปลงนะครับ แปดล้านสองหรือเฉลี่ยไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น นะครับสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า คือเบอร์โทรผม ไอ ดี ผมก็ เอส ไอ บี โอ วาย เลขแปดนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดนะครับ อ่ะโอเคสุดท้าย ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะโชคดีมีความสุขมีเงินทองหลั่งไหลเทมาเลยจะหลับก็ได้เงินหมื่นจะตื่นก็ได้เงินแสนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับชีวิตคนเราต้องสู้ต่อไปครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเราเรายังไม่มีเงินเรายังไม่พร้อมไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับวันหนึ่งมันเป็นวันของเราแล้วยังไงมันก็ ชนะนะครับชนะแปลว่าเราได้สมปรารถนาขอให้ชีวิตเราสู้แค่นั้นเอง อ่ะโอเคกลับลานะครับอย่าลืมนะครับใครชอบคอมเมนต์